ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า สาวๆ คงไม่อยากเป็นกันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Herb at Home Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ห้า สมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเกิดความมั่นใจแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไปชมกันได้เลยนะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปชมกันได้เลยนะคะ Let's go ชนิดแรกคือมะนาวค่ะ มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีและมีความเป็นกรด ให้นำน้ำมะนาวผสมกับน้ำผึ้งค่ะ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ นำมานวดบนใบหน้าเบาๆค่ะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกค่ะ ทำเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ต่อเนื่องกันประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ จะช่วยให้ฝ้าหายจางลง และยังทำให้ใบหน้านุ่มเนียนขึ้นอีกด้วยค่ะ สมุนไพรชนิดที่สองนะคะ คือมะขามค่ะ มะขามอุดมไปด้วยวิตามินซีและมีความเป็นกรดเช่นเดียวกับมะนาวนะคะ ทั้งยังช่วยบำรุงผิวหน้าให้นุ่มชุ่มชื่น ลดริ้วรอย ลดรอยดำนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ คือการนำมะขามเปียกนะคะ กับน้ำผึ้งในอัตราส่วน สอง ช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะ นำมาพอกที่ใบหน้าค่ะ เน้นบริเวณที่เป็นฝ้ารอยดำนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยล้างออกนะคะ ทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อเนื่องกันประมาณ หนึ่ง เดือน จะช่วยให้ฝ้าหายจางลงนะคะ และยังทำให้ริ้วรอย รอยดำนะคะ ลดเลือนลงด้วยนะคะ แถมความนุ่มเนียนก็ยังเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ สมุนไพรชนิดที่สามค่ะ มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้พื้นบ้านที่หากันได้ง่ายๆนะคะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีด้วยค่ะ วิธีทำก็คือการนำเอามะละกอสุกที่บดแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยตวง และน้ำผึ้ง สองช้อนโต๊ะค่ะ นำมาผสมรวมกันแล้วนำมาพอกบริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็เน้นบริเวณที่เป็นรอยดำ รอยฝ้านะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต่อเนื่องนาน หนึ่ง เดือนนะคะ ก็จะช่วยให้ฝ้ารอยด่างดำลดลงนะคะ สมุนไพรชนิดที่สี่ ว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณด้านความสวยความงามมากมายเลยนะคะ อีกทั้งยังช่วยเรื่องของการรักษาฝ้าหน้าเป็นจุดด่างดำได้อีกด้วยค่ะ วิธีทำก็คือโดยนำเอาว่านหางจระเข้มาหนึ่งใบค่ะ ปอกเปลือกแล้วล้างเอาน้ำยางสีเหลืองๆออกให้หมดนะคะ แล้วนำวุ้นที่ได้มาพอกตรงที่เป็นฝ้าหรือที่เป็นรอยดำ หรือจะพอกให้ทั่วใบหน้าก็ได้นะคะ แล้วจึงปล่อยให้แห้งค่ะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถทำได้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะทำในช่วงเวลาอื่นก็สามารถทำได้นะคะ อาจจะเป็นการทำช่วงก่อนที่เราจะออกไป ข้างนอกนะคะ ออกแดดข้างนอก หรือว่าหลังจากการออกแดดกลับมาที่พักแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ด้วยการพอกไว้ให้แห้งแล้วค่อยล้างออก อย่าลืมบำรุงผิวหน้ากันด้วยนะคะ สมุนไพรชนิดที่ห้าค่ะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นขึ้นชื่อว่า ช่วยดูแลผิวพรรณรักษาผิวพรรณให้มีความสดใสนุ่มนวลแข็งแรงนะคะ วิธีทำก็คือการนำเอาผงขมิ้น ห้า ช้อนโต๊ะ ผสมกับนมสด สิบ ช้อนโต๊ะนะคะ ทาบริเวณที่เป็นฝ้ารอยดำต่างๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วจึงล้างออกนะคะ การใช้ขมิ้นสามารถทำได้ทุกวันนะคะ จะช่วยให้รอยฝ้าจุดด่างดำลดลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ และทุกๆวิธีนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมตามด้วยครีมบำรุงผิวแล้วก็ครีมกันแดดกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ ห้า สมุนไพรที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เป็นวิธีธรรมชาติที่เราสามารถทำกันได้ง่ายๆเลยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ